การตีข้าวหรือสลัดเมล็ดข้าวออกจากรวง เป็นวิถีชีวิตของชาวนาชนบท บ้านโป่งชัย บ้านสาเจ้าห่มลำปาง ซึ่งเป็นวิธีดั้งเดิมที่ใช้กันมาแต่โบราณกาล ทุกวันนี้เราก็ยังนำวิธีนี้มาใช้ได้อยู่ ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ถึงจะตีเมล็ดข้าวออกได้จนหมด จะมีไม้สองอันหนีบ มัดข้าวแล้วก็ นำมาฟาดลงมาที่พื้น มีแป้นไม้รองอยู่นั้น ครับ หลังจากตีเสร็จแล้วสลัดออกมาแล้วก็ ไปฝัดเอา ฝุ่นหรือละอองฝอย ที่เป็น ฟางข้าวออกครับ ก็จะเหลือเมล็ดข้าว วิธีนี้ก็นำไปบรรจุใส่กระสอบแล้วเก็บได้เลย เพราะว่าเราได้ตากเกี่ยวแล้วก็ตาก ผึ่งแดดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ยังมีอีกหลายแปลงที่กำลังเกี่ยวอยู่ทางโน้นครับ ทางนั้นก็กำลังเกี่ยวอยู่ ซึ่งเป็นแปลงนาแปลงแปลงใหญ่แต่มีหลายเจ้าหลายเจ้าของครับ บางบางแปลงก็ใช้เครื่อง ดูดหรือเครื่องเกี่ยวเก็บไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าใช้รถดูดก็ต้องเอาไปตาก ไปผึ่งเมล็ดข้าวให้ให้แห้งอีกนะ ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง แล้วแต่วิธี
ถ้ามันอันน้อยเอามาสองรุ่นเลยไหมหัวมเอามาสอง
แล้วแต่วิธีของใครของใคร สะดวกถนัดแบบไหนก็ แล้วแต่ ด้านนี้กำลังเกี่ยวกันอยู่ครับ ใช้เกี่ยวใช้เคียวเกี่ยว เกี่ยวข้าว เป็นวิธีดั้งเดิมที่ใช้กันมาแต่โบราณ ครับ ครับเนี่ยมาแต่เมื่อแต่เมินแต่ตั้งแต่ ปู่ย่าตายายก็ใช้วิธีนี้กันครับ อืม ครับ ถึงแม้ปัจจุบันนี้มีรถดูดแต่เราก็ยังใช้วิธีเดิมอยู่ได้
เก็บเก็บเกี่ยวนี่เขาเขาได้ได้เม็ดขน้อยนะ
อ่าได้ไหม
รถดูดนี่ยังหย่ำของเขาเขาต้นไปเลย
ครับ อันนี้จะได้
เขาอมแล้วว่า
ทุกเมล็ด ทุกชิ้นทุกอันจะเก็บได้หมด แล้วก็ฟางข้าวก็ยังใช้ประโยชน์ได้ ฟางข้าวนี้เอาไป คุมแปลงผักได้
แซงพักใส่สวน
อืม ก็ยังใส่สวนใช้ใช้ประโยชน์ได้เยอะหลายอย่างฟางข้าวนะครับ แต่ถ้ารถดูนี่ฟางข้าวจะเลี้ยวแหลวหมดเลยหมดหมด
เนี่ยแล้วแหละ
นะครับ ครับวิถีไทยวิถีชนบทไทย
ใส่ความห้วย
ครับ